สวัสดีครับ พี่น้องยามแลงนะพี่น้องนะ ลงถงทาก็แล้วครับ ใส่เบ็ดใส่กางหาอยู่หากิน แล้วก็บ่ายก็พี่น้องถ้าเคยมันไปแล้วครับ ว่าจะได้ลงมือปะนะ
ไม่ได้อยู่ที่
บ่เคยผ่านแล้วครับ กิเลสก็หายากพี่น้อง เสียบก็เสียบบ่เก่าหรอกครับเสียบหลังคือเก่าละ คือเดิมบัดขึ้น
อย่างงอกหลังเขาเต้
งอกหลังคือเก่าล่ะ เนี่ยร้อยครับ โอ้เสียงนกกันเลย
น้องจะบดต้นแก้งไหม
ใส่ไปเรื่อยครับ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง บุญวันวันเนี่ยจ้ายังเสียงในพองเสียงเพลงพองเสียงรถครับ จะเป็นกันเรื่อยๆครับ มาลุ้นมือแรง
น้ำหมูป่า
น้ำพืชหลายจังมือนี่ วันทุกมือคือบ่หลายปานนี้
น้ำมาให้
กิริตป่วยเก่าแล้วครับ เพิ่นว่าแต่กิริตตัวถือมันจังทนมันตัวแม่มันไข่ครับ เหนียวครับกิริตมันบ่เหนียวได้เหนียว หาอยู่หากินไปครับ ว่าลงอีกเอิญ เรื่อยๆครับ ใส่ไปใส่มาเหลือสามลังพี่น้อง ใส่ลงมาสร้างไต่ไปแล้วครับมื้อนี้ครับ เขาเรื่องเลี้ยงหมดแล้วพี่น้องครับใส่มาเรื่อยๆไหลมาไหลมาไหลมา ถึงฮอดนี่แหละครับ เหลือสามหลังครับ สามหลังให้มันสุดนี่ได้พ้นไปใส่ผลเปียง
ห่าง
ห่างแล้วนี่ละต้นนานี่ก็ได้ ก็ว่าสามหลังมันสุดพอดีนะ
กูพอดี
สามหลังสุดคู่พอดี เอา มาลุ้นกันได้พี่น้องเด้อมาแรงครับ หมานบ่หมาน ว่าตัวลงมือบ่พลาดเลยว่าตันว่า แล้วลุ้นกันครับ อ๋อพี่น้อง ได้เวลาแล้วครับ ไปหลุดมึงน้ำกัน ยามเม็ดรอบแรกมันสิมาในประมาณครับ มันนี่ว่าแต่ยามมึงจักสองสามเที่ยวไปนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันครับ ยามตั้งแต่มอมไปหาต้นพี่น้อง ไปหลุดน้ำกันครับ
ทำเมื่อนี่แม่นบ่ตัวนี่
หลังแรกพี่น้อง
หลังแรกเลยแม่นี่ของแท้
หลังแรกพี่น้อง เจอแล้วครับ
คงนง เอ้า
อ๋อนี่
แม่มึงเนี่ย
<laughs> โอ้ยติละพี่น้องเอ้ยปลาตั้งนี่
เจอแล้ว
พ่อได้กินอยู่ครับมีแต่ปลาดุกตัวบ้าน
โอ้ปลาดุกบ้านเขาตัวนี้ปลาดุกบ้านนี่
พ่องามเลยครับ เอาลอยไปหาเพิ่นแล้ว
จับมาให้โตละ
<laughs>
เจ็ดกันแล้ว
โอ้ หลาบแล้วพอได้พี่น้อง
เจ็ดกันแล้วเจ็ดกันแล้ว เจ็ดของนั่นล่ะ
ตัวปลาตัวงามครับ
โอ้ละแม่งตัวบักสวยเลย ฮะ
แต่มันเหี่ยวเนาะ
บ่เหงาแห่งงาม
ตัวพี่พี่น้อง
ตัวงามตัวพี่
ผู้หนึ่งยัน ผู้หนึ่ง
ย่านแล้วย่านแล้ว
ยันแล้วพี่น้อง
นี่มึงนี่ นี่แหละผู้มีฝีมือ แรก
ของแรกพี่น้องแหกหมานครับ เอา ผู้มักไส้เงี้ย ผู้มักผดกับผู้มักไส้พี่น้อง นี่แหละคนหากินหมานพี่น้องเอ้ยหลังแหลกแหกหมานเลยครับ
นี่มันผู้สิมันสิ
น้ำผมมีพอใส่ดีแหละครับบ่เป็นว่าบ่มีน้ำมี ถุงน้ำมีน้ำไปหมดครับเพราะว่า
ได้เป้งถิ่มหมดละมีน้ำ
ได้เปียงถิ่มครับ แต่ว่าอยู่ทางหน้าเนี่ย บ่มีพี่น้องเอ้ยครับคนละทางครับ
เขียนเดียวตัวไผ่ตัวเขาเก็บมันได้อีก
มีน้ำสอง งานงานหนึ่งมีอยู่ทางหน้าก็เลยแห้งบ่คือทางพี่ครับ มันกันไปเรื่อยครับ บ่แขนเดียวหรอกพนะถือเอาหรอกพนะ
ไผ่ดอกพญทวนเลย
<laughs>
ไผ่ดอก
ไปเรื่อยครับ
มันแม่นถึง
หลังนี้ก็อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่มึง ของแท้แล้วตัวนี้
อุ้ย
ว่าตัวมันก็หมันตายมันมือนี่ไหม
เอา เอานี่เพียงไหน
นั่น
สุดยอดเลยพี่น้อง
จะได้จังหมันแต่มือนี่ไหม้
โอ มันเป็นน้ำมือเด้
มันเป็นมือหยังล่ะมือหมันแต่มือนี่
มือนี้มือหมานเอา เราพี่น้อง
หลังช้อนก็ถือกี่แล้วพูดนาวอวดอวดเลย
ตัวสองครับ โอ้
มันมือหมันตัวนี้ไหม หมันไปตลอดเด้อ
เขามือคนตะละ
แบบนี้นี่ไหม คือนักเลงป่าแล้วไหม
ตัวสองครับ
<laughs> เออ
โอ้แต่รุ่นเดียวนะพี่น้องแม่เดียวลูกแม่เดียวครับ
โอ้ยปลาบางงามเลยว่ามีตัวงาม
มือมันขึ้นนี่เนาะ
เป็นยังไง
เห็นปลาขึ้นมือนี่ว่าส่ง
ปลาขึ้นกินเบ็ดน้ำมันอยู่
เบิ่งเนี่ยพี่น้องตัวปลาเลยครับ
น้ำมันอยู่
สองหลังกับสองตัวพี่น้อง นั่นทีละมือมัน เอา
ตัวพยายามแล้วมันมีของใส่บ่ล่ะ
ยามตัก เอาขึ้นไปทั้งเฮียนห้องตัวทั้งหน้าของตัว
มันไม่ยากดิ ไม่ยากดิ
มันบ่ยากเด้ซากหมอแหกแตกโผเต็มอยู่ไหม
ฮะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเตะเบ็ดกันครับ
วันนับตามอยู่
อันนั้นน่ะเอาลงปองนั่นน่ะมันของอยู่ไปไปนั่นน่ะ นั่นละนั่น ไปลงไปเลยลงไปเลยพี่น้อง ติดของแน่น
ตัวงามหมดตัวปลาไหม้
โอ เขาท่าเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ลงไปเรื่อยครับ ทางถงทางทางอยู่แล้วพี่น้อง ว่าจะหากินได้กินแล้วครับ แต่ตะมันพี่น้องเอ้ยมือเนี่ย
สองหลัง
สองหลังกับสองตัว
ตัวหนึ่งห้าเมตร
ห่างอยู่ช่วงนี้ ตัวเบ็ดสิหมด <laughs> เดี๋ยว อันนี้ยังอยู่เงียยังอยู่
ยัง ไม่ใช่กันเนาะ
อันนี้บ่ได้ใส่ ปุ่นเด้หลังใส่หลังนี้ได้เด้ หลังนี้ก็ยังอยู่ครับ หลังนี้ก็ยังพี่น้อง
ลง
หลังนี้ก็ยังอยู่ป่ะนะ ปุ่นอยู่ตั้งหน้า ยังอยู่อีกพี่น้องยังอยู่โอ้คือห่างไกลเดี๋ยวที่นี่ไหม
ห่างบ่
หลังนั้นเด้ ยังไง
เกี่ยว
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยัง ไปเบิ่งฟังกันไปเป็นไงพี่น้อง
เร็ว
เอาอีกแล้วพี่น้อง
เอาพูดละ
แล้วหุ่นครับ
พูดละมัว้เลยเสีย
อุ ย
เอ้ยเอา
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้าอุ้ยน่า
นั่นอวดเลย อ่ะ
ตัวปลาเป็นตัวงามพี่น้องเอ้ยครับ
ใส่จับใส่ผู้จับอ่ะ ใส่ของอะไร
วางแล้ว
รุ่นเดียวกันมันเนาะ
รุ่นเดียวกับปลาแม่เดียวกัน นี่พี่น้องนี่ตัวงามครับ นี่แหละปลาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยครับ สามตัวแล้วครับ ผู้เสียบเนี่ยตั้งหากพี่น้อง
พุด
<laughs> ผู้ปลดก็ตั้งหากครับ ผู้หนึ่งยานปลา
พุดยัน ไม่ใช่ยัน
ใช่คือเขาเหรอครับ ถือมือเพิ่นมานั่นละเพิ่นย่านพี่น้องเอ้ยเลียดสัตว์ออกเลยครับ เรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆครับ แต่มันเราสามแต้มครับสามตัว เป็นไงยังอยู่ดิ ไปเรื่อยพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง
มันก็ได้ถอนมาเดี๋ยว
ใส่เบ็ดวันนี้เบ็ดถอนครับ
หากัน เมื่อไปทางไหนนู่น
วันนี้น้ำพุ้นอุยตูเลยครับ มันถึงน้ำหาแต่ไหน วันนี้จะน้ำคุ้นได้นะ
มันนั้น
คุณนะ
ถอนไปนั่งนั่งเนี่ย
นั่งนะ
ของเห็น ลงไปทางน้ำเลยของ
มันน้ำเลิกหมดละ
มันตรงนี้หมูอยู่ละ
น้ำนิ่มๆใช่ปะ ลองเบิ่งบ่ลองหาเบิ่งบ่ เฮ้ยพยายามไปดูเขาจะมาลงเบิ่ง
มันมาเบิ่งเนาะ มันเหลือก้อนเต็ม
มันยังว่าอันตัว แต่จะลงเห็นว่าซั่นน่ะ
หาเลย นี่ครับ เป็นไง
บ่เนี่ยยัง
มันต้องน้ำคว้างมันอยู่ละปลาน่ะน้ำลึก
ว่าตัว ชัวน้ำพุ้นเตะไหม
น้ำขึ้นนี่เลยนี่
นั่นๆๆๆๆแม่นบ่น่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
บ่แม่น ตัวหน้าแม่นบ่น่ะมันลังหางเบ็ดบ่น่ะ ถ้าเขาลงไปสู้น้ำแต่มันปูลาวปูลาวตัวปลาน่ะ
นี่ไปยังไงนี่ไปเจ็บ
ยังว่าตัว
ไปยัง
พี่น้องปลาทอนเบ็ดครับ
ไปที่ไหน เดี๋ยว
ไอ้ลงหามือเข้ากันพี่น้อง เห็นบ่
ไปทางไหน
พอมันไปตั้งปุ่นเด่นนะ
ฮะ
เห็นไหม เดี๋ยวหาก่อนนะพี่น้องเนาะ
มันลงมาสิมันบัวเอาตัว
ปลาทอนเบ็ดพี่น้อง หาโลออบเสียแล้วครับไม่เห็นเลยพี่น้อง ปลาเขาหนาครับเจ้าเป็นปลาที่มีหนังถือครับ อย่ามึงไปเลยกันครับ ฉันถือมันเสียงโดนปุ๊บป้าป้าเราพี่น้องถ้ามันยั่งครับ
มันแม่ปลาลูกคอกนี่บนยอกๆนี่
จักแล้วที่แบนต้องบอกถือกันเนาะ
นี่ใช่ นี่ นี่มันก่อนนี่มัน เนี่ย
มึงเบ็ดกันไปเลยครับ ไปกบแล้วพี่น้อง กบอยู่ใต้ปลาแลครับ อ๋อ แม่มึงเนี่ยพี่น้อง
พอเลย เหยียบคอเลย
กูพ่อนะเหยียบข้อเลยครับ
นี่ละ มืดแนวกินบ้านเฮา
มาแต่มาพ่อ
ถ้าพ่อไม่ให้พลาด
ใส่หมด
เหยียบคอเลย เละ
ยัดขอรอดมึงเลยพี่น้องเอ้ยหดกบครับ น่ะ
ผมเต้นออกเด้อ
โอ้พวกติดออกเลยเนี่ยพวกมันหักขามันครับ
ขาหักตาย
หักมันตายไปนะ
นั่นละ
โอ้ยเสียดายแต่ป่าตัวมัน
โอ้ยตัวนี้หนอง
ถอนไปแล้วเดี๋ยวนี้ จับดีด้วยล่ะ
เอาจับไปเอา เจ็บมั้ย
เรื่อยๆครับ มันต้อง
ปลาแต่แค่ละลูกมันยัง
มันจะเป็นปลาละ
โอ้โหมันไปไหม มันเข้ามันไปมันหาว่าเห็น มันของใช่ไหม
มันพวก เดี๋ยวมื้อเสาร์ติดปลานี่เหรอครับ
มันของด้วยละ
เดี๋ยวเบ็ดทุกวันไปเรื่อยๆครับ
ต้องบัวละ มันจังเจอจังบ่กล้าหลุด
จนมาถอนเบ็ดเนาะ
มีน้องเหนียวไหม
แม่นี่เราพี่น้อง
ฮะ
นั่น
คุณ
นั่นนั่น
ลงเด้งลงเด้ง
คอก่อครับ
นั่น
นี่เอา รถแบบนี้
อันนี้บ่ยาน
แต่นี่บ่ยานมัน
เอาหลุดพอดี
โอ้ยรถจ่อยบ่ดิ
หลุดพอดี
ฮะ
เห็นมันมีพิษนี่บ่ยาน
บ่ยานบ่ยินมัน ไปเดี๋ยวไปอีกเก้าแล้วครับ ลุนไปเรื่อยพี่น้อง
จะได้จะบุหรี่
เนาะ ไปเรื่อยๆครับ
นี่เห็นเบ็ดโอ้โหระหมูกูจูแม่
นั่นเด้หมูจูอยู่เด้
น้ำลูกนี่มึง
นี่
เดี๋ยว แม่นแล้ว
ปลาคอกแม่ปลาคอก
ฮะ
แม่ปลาคอก
ดิ
ไม่รู้มันจะจากกัน
จะไปละไอ้กันได้ละ
จับนี่พ่อนี่พ่อ
เอาผู้เสียนเอาผู้เสียน
อ๋อจับนี่พ่อ นี่ครับนี่พ่อ
เอาผู้เสียนเอาผู้เสียน ผู้มีฝีมือจังหน่อยกัน บิดดวงเบ็ดนั้นมันไปดิ นั่นโอ้
นี่
ไม่ยังเนี่ยเฮ้ยข้าวเน่า
ตัวปลาพี่น้องเอ้ย
ข้าวเน่าข้าวเน่า ปูน
บ่ถึงอ้วนไปเลยเนาะ
มาท่านปานไหนวะแต่ว่าใช้ได้
ไปได้อยู่
นี่หัวชุดของเลยมัน
หางกี่ดีเลยพี่น้อง
หางสั้นเจดี
ครับผ่านี่ละหมาบ่กัดนี่ละ
หนังเหนียว
นี่พี่น้องเอ้ยได้หมาแล้วครับ ของน้อยๆท่านมีก็เต็มบ่เป็นพี่น้อง นี่มือมันพี่น้อง
สามเขียวมันยัดของครับบ่
ไปใส่ไปเหมือนกันเลยครับใส่แล้วก็ลุ้นเหมือนกันครับ
อย่างมันแม่ปลาลูกคอกแม่นั่นนี่
แม่นนี่ล่ะ
มันหลุดไป
พี่น้อง รอบแรกพี่น้องเอ้ยครับ ปุ่นยังอยู่ปุ่น ฮอดกบครับ กบปลาแหล่เด้อพี่น้องนะ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งหลุดครับ ตัวหนึ่งพาไป
โอ้ ปลาค่อตัวนี้ก็บ่อยากเด้ หัวใหญ่
ตัว แม่ปลาลูกคอก
ปลาค่อหายหัวใหญ่
รอบแรกครับ หาเบิ่งอีกสองรอบนะพี่น้องเนาะ ลุ้นกันไปครับ
บ่อยากว่าสองเทื่อจักเทื่อ
ตั้งแต่เบิ่งรอบสองรอบสามครับ รอบนี้ได้สามสี่ตัวครับ นี่ก็สินั่งพักผ่อนจะคราว จึงลงมายามอีกพี่น้อง เอา ถ้าลุ้นกันครับ ลุ้นกันอีกครับ ไปเบิ่งกันเรื่อยๆครับ อีกรอบเบิ่งดู คือบ่รอบเนี่ย โอ้ย อย่างเงี้ยปลาลูกคอกดีโพดแล้ว เบิ่งอีกรอบนะพี่น้อง คือบ่ มันคือรอบนี้ก็จั่งไปพักผ่อนครับ ครับพี่น้อง ยามเบ็ดรอบนี้ ประมาณบ่ถืกจักตัวครับ เอา บ่ถืกกับมื้อต่อจะมาลุ้นกันไหมนะพี่น้องนะ เอา สิหมานประมาณครับ รอบนี้ก็ได้สี่ห้าตัวอยู่ครับ เอา มื้อเช้ามาลุ้นกันนะพี่น้องเนาะ จะมาลุ้นกันมื้อเช้าครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ